ที่มาจากทางไกลเมตตาผมมากเลยครับผมไม่รู้จะขอบคุณยังไง ครับ อ๋อ <laughs> แต่ผมมีเพลงที่ผมแต่งไว้หนึ่งเพลงครับที่ตั้งใจจะมาร้องในวันนี้ครับ มันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ว่า ผมจะขอร้องจากใจเลยครับ
สำหรับหนูนะคะ หนูขอขอบคุณ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพ่อแม่แล้วก็ขอบคุณครูนะคะ ที่เมตตาเราทั้งสองคนและผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะ ที่เมตตามาอวยพร ในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผมพูดอะไรไม่ออกจริงครับผมขอร้องเพลงก่อนครับ ให้โลกได้สวยงาม จากดำเป็นสีขาวอีกครั้ง จากเด็กน้อยที่คอยพา สิ่งเลวร้ายมากมาย กลับกลายเป็นตัวให้มีค่า ต่อสังคม สิ่งที่คุณได้สอนสั่ง มันได้ลงสู่กลางใจ ได้เข้าใจ ฉันเองขอขอบคุณ
ภาษามายืนข้างกันหน่อย
ชีวิตนี
มายืนข้าง
้
ร้องเพลงยืนข้างกัน
อยู่อย่างไร ให้มีค่า เธอคอยย้ำอยู่อย่างพอเพียง วันนี้ ให้คำสัญญา ว่าจะเป็น คนดีฉันสัญญา จะทำตัวให้มีค่า ต่อสังคม สิ่งที่คุณ ได้สอนสั่ง มันได้ลงสู่กลางใจ ได้เข้าใจ ฉันเองขอขอบคุณ บุญคุณนี้ ไม่มีสิ่งใดจะแทนได้ มีเพียงฉันสัญญา จะเป็นคนดี ครับ
แล้วก็สำหรับติ๊กเองเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นเพราะความดีที่ติ๊กก่อ จาก ติดลบมาจนถึงเป็นบวกเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นมือซ้ายของครูช่วยครูทุกสิ่งทุกอย่างหมดเนี่ยมันพิสูจน์ให้ครูเห็นแล้วว่าครูพร้อมและที่จะช่วยติ๊กตอนที่ติ๊กบอกว่าครูครับผมอยากแต่งงานกับเจี๊ยบ ครูก็บอกเอาเลยลูกเนาะครูว่ามาสมควรละก็เลย มาจนถึงวันนี้ได้นะคะซึ่งมันก็เป็นความปลื้มใจ ของครูมากๆแล้วก็เนื่องจากว่าสองคนเนี้ยก็ตั้งปณิธานกับให้เราเห็นว่าในอนาคตเขาจะกลับไปอยู่เมืองปายเพื่อที่จะไปสร้างศูนย์พัฒนาเด็กและเยาวชนที่นู่นนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะได้เกิดขึ้น เพราะว่านี่คือสิ่งที่พวกเราที่นี่ทุกคนนักจิตอาสาทั้งหลายเนี่ยก็อยากจะเห็น นั่นก็คือความเจริญของชาติ ใน แบบฉบับของวัยรุ่นวัยต่อไปเนี้ยที่จะมารองรับพวกเราพวกเราก็แก่ไปแล้วทุกวันทุกวันนั่นเองนะคะทีนี้ ที่บอกว่าโฆษณาเนี่ยโฆษณาจริงๆนะ <laughs> มีของจะขาย <laughs> ค่ะคืออย่างนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผ้ากันเปื้อนเนาะงานฝีมือของครูเองนะคะแล้วก็เจี๊ยบก็เป็นคนเย็บนะคะแล้วก็ต่างๆนานาอันนี้คือริบบิ้นที่ใช้เหลือคราวที่แล้วนะคะยังมีเหลือเยอะเลยนะคะอันนี้นะคะก็นำเอามาใช้แล้วก็หรือไม่ก็จะเป็นโป๊ะไฟอันเอานี่มา อันนี้ก็เป็นฝีมือปักของครูเองเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะคะอันนี้เป็นสัจธรรมที่อยากจะเตือนทุกคน <laughs> ไม่ให้ลืมแล้วก็ เจี๊ยบเป็นคนเอาเข้าโครงเป็นอันนี้และตัวส่วนตัวติ๊กเนี่ยก็เอาไปให้มันเข้ามาเป็นอันนี้จริงๆแล้วมันเป็นสำเร็จรูปนะอันสองอันแรกที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะเธอเป็นคนทำเองคืออันนี้เป็นงานทีมเวิร์กเพื่อที่ว่าเราจะได้เอานำเอารายได้ทุกอย่างที่ขายในร้านมอบให้กับ อนาคตของติ๊กกับเจี๊ยบที่จะเป็นศูนย์เยาวชน ข้างบนก็ขอเชิญชวนทุกท่าน ของบนนู้นนะคะมีคอนเซ็ปต์นิดนึงตรงที่ว่านอกจากว่ารายได้ในการขายเนี่ยจะนำให้เป็นกองทุนของการพัฒนาเด็กนี้แล้วเนี่ย ก็จะเป็นการที่พวกเราใครก็ตามที่มีของสมบัติบ้าของตัวเอง <laughs> สมัยตอนที่อย่างของครูในสมัยเป็นนักร้องสาวๆเนี่ยก็แบบโอ้โหเยอะๆมากเลยก็เลย ยกมาแล้วก็ให้เจี๊ยบเป็นคนตั้งราคาแล้วก็ขายเท่าที่อยากจะขายได้หมดนะบนนู้นก็ ขอเชิญชวนนะคะทุกท่านที่มีสมบัติบ้านที่บ้านเยอะๆเนี่ยก็นำเอามา <laughs> ไว้ตรงนี้เพื่อที่ว่าเราก็จะได้ ทอนเงินตรงนั้นให้เป็นประโยชน์ต่อเด็กๆรุ่นใหม่ต่อไปได้นะคะก็ขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้นะคะรู้สึกปลื้มใจมากเลยแล้วก็อย่าลืมนะคะบ่าย 3 โมงวันนี้เดี๋ยวถ้าใครอยากจะอยู่ช่วยครูเก็บขยะ บนดอยสุเทพต่อ <laughs> ก็ขอเชิญนะคะงานเรามีจ่อมาแล้วนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีเจ้า ร้องเพลง